สวัสดีค่ะพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ รอบนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ TOPKNIVES นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ กล่องสีเหลืองสวยๆนะคะ มีธงชาติสหรัฐบนกล่องด้วยค่ะ เป็นดีไซน์ของกล่องเขาซึ่งแน่นอนนะคะ ชัดเจนแบบนี้เป็นมีดสัญชาติอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากสัญชาติอเมริกันนะคะ และตัวนี้ก็คือเป็นตัว Top TBT 031 Tom Brown นะคะ กับแบรนด์ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมีด Survivor นะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ 6 นิ้ว ความยาวรวมอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นมีด Technical นะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เขาก็คือดีไซน์ออกมาใช้ได้ทั้ง Survivor ทั้งเทคนิคต่างๆนะคะ สวยไม่ธรรมดาค่ะ คือแบบสวยงามมาก ไม่รู้จะให้ชมไง เดี๋ยวเรามาอธิบายเรามาคุยเรื่องฟังก์ชันเขาให้ชมกันก่อนแล้วกันนะคะ คร่าวๆนะคะ ทุกคน ตำแหน่งนี้นะคะ ที่เป็น curve แบบตรงตำแหน่งนี้นะคะ เวลาเขาใช้งานขูดไม้นะคะ ที่ขูดไม้เข้าตัวอย่างเงี้ย เขาจะใช้ตรง shape ตรงนี้นะคะ ขูดไม้นะคะ ส่วนตรงโค้งตรงนี้เขาก็ใช้แบบเหมือนแล่เนื้อแบบว่าแล่อะไรแบบนี้ค่ะ กรีดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็จะแบบว่าเหมือนใช้แบบ ใช้ทำอะไรอะที่มันเป็น shape เข้าร่องแบบนี้นะคะ คือแบบเขาทำร่องทำ shape มาออกแบบให้มันใช้งานได้สำหรับคือให้มันแบบใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็น TOPKNIVES นะคะ ที่แอดมินบอกว่าสวยมากนะคะ เอ้ย สวยจนกล้องโฟกัสไม่ได้อะไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดี เห็นกันไหมคะ สวยไม่ไหวเนี่ยค่ะ คือสวยไหมคะ Made in USA ด้ามเขาแบบนี่เลย แล้วแบบหนาน่ะ เป็นแบบ full tang หนาๆแบบนี้เลยกล้องไม่โฟกัสให้อ่ะ <laughs> อ่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยที่บอกว่าแบบสวยจริงๆนะคะ เนี่ยเวลาเราจับก็จะเข้ามือ กันลื่นตรงนี้เลย สวยงามมาก มาพร้อมกับซองพลาสติกแข็งนะคะ นี่ค่ะ ซองพลาสติกแข็งเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ คลิปล็อกด้านหลังนะคะ คลิปล็อกล็อก2ชั้น และตำแหน่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็เป็นนกหวีดได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นนกหวีดนะคะ ถือว่าฟังก์ชันการใช้งานแบบว่าชนะเลิศ <laughs> ฟังก์ชันการใช้งานชนะเลิศ บอกเลยชนะเลิศ <laughs> สวยงามมาก ให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยไหมคะทุกคน <laughs> ถ้าเห็นว่าสวยก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ จับแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะกับตัวนี้นะคะ TOPKNIVES นะคะ สวยๆขนาดนี้ ถามว่าราคาก็ไม่เบาอะค่ะ <laughs> ราคาก็ไม่เบานะคะ เดี๋ยวแอดมินแจ้งราคาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แต่ตัวนี้เขามีเจ้าของแล้วนะคะทุกคน ก็ใครที่อยากได้นะคะ ชอบมีดทรงแบบนี้ แล้วก็แบบว่าคือแบบว่าให้ค่ากับความงามของเขานะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @survivalthailand นะคะ พิมพ์คำว่า @sign นะคะ แล้วก็พิมพ์ตามชื่อช่องเลยค่ะ ใน LINE นะคะ พิมพ์คำว่า @ sign แล้วก็ Survivalthailand นะคะ LINE @survivalthailand ก็จะเด้งขึ้นมา แล้วก็มาคุยกันช่องทางนั้นก็ได้นะคะสำหรับช่อง YouTube ของเราก็สามารถที่จะกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ มีดล็อตใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเรานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยดีเสมอมานะคะ คลิปนี้ Survivalthailand ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ